ตำรวจนครบาลคันนายาวควบคุมตัวนักพนันไฮโลจำนวน สามสิบเจ็ด คน เป็นชาย สิบหก คนและหญิง สิบเจ็ด คน ไปขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีเพื่อฝากขัง หลังนักพนันทั้งหมดถูกจับกุมหลังเล่นพนันไฮโลไฮเทคภายในทาวน์เฮาส์แห่งหนึ่ง ย่านชุมชนสุขอนันต์เขตคันนายาว ตำรวจสามารถยึดอุปกรณ์การเล่นไฮโล ชิปแลกเงิน และเงินสดของกลางอีก สองพัน บาท ด้านพันตำรวจเอกเจริญศรีสสลักษณ์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเปิดเผยว่าตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับว่าบ้านหลังดังกล่าวลักลอบเล่นการพนันไฮโลไฮเทคมาแล้วสองวันจึงนำกำลังเข้าตรวจค้นและพบว่ามีการลักลอบเล่นพนันจริง จากการสอบสวนพบว่าบ้านหลังดังกล่าวมีนายพรหมนัสเป็นเจ้าของบ้านส่วนเจ้ามือไฮโลคือนางสาวจีนจนกระโดนจึงดำเนินคดี ในข้อหาลักลอบเล่นพนันพร้อมจะขยายผลหานายทุนที่อยู่เบื้องหลังต่อไปค่ะ